QUASUMODO PATTERN หรือว่า QM เป็น pattern การเทรดที่ผมรักมาก เพราะว่ามันสามารถทำกำไรได้เยอะมากๆ แล้วก็มีอัตรา win rate ที่เยอะมาก เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูกันว่า QM เนี่ยเราจะเทรดกันยังไง แล้วมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ที่ทำให้สามารถเพิ่มอัตรา win rate ได้ แล้วก็สามารถเพิ่มกำไรให้กับเราได้ ไปดูกันในคลิปนี้ นี่คือรูปแบบของ QUASUMODO PATTERN นะครับ หรือว่าผมจะเรียกว่า QM นะ ต่อจากนี้ไป QM เนี่ยนะครับ เป็น pattern การเทรดที่เป็นสากลนะครับ มันมาจากการที่มีเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยเขาทะลุแนวรับหรือว่าตัวจุด low ตรงนี้เนี่ยใน Dow Theory นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งตัวของ QM นะครับ มันง่ายมากแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การชนะที่เยอะมาก โดยโครงสร้างของเขาเนี่ยเริ่มจากการที่ราคาเนี่ยขึ้นไปทำ high ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำ low นะ แล้วก็จากนั้นขึ้นไปทำ higher high หรือว่าเป็น high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้า ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนับ swing low หรือว่า swing high ยังไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปศึกษากันตรงนั้น ราคาทำ higher high จากนั้นเนี่ยมีการทิ้งตัวอย่างรุนแรงทำ lower low ซึ่งพอราคาม้วนกลับขึ้นไปณจุด high เดิมตรงนี้เนี่ย เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นจุด QM นะ เราจะทำการเข้า order sell ที่จุด QM ตรงนี้ ซึ่งเราจะได้โซนตรงนี้ผมจะเรียกว่าเป็น QMR zone นะครับ เป็น QM reversal นั่นเองนะ เราจะเข้า sell ที่จุดนี้ stop loss อยู่ที่ไหนครับ อยู่เหนือ higher high แล้ว TP อยู่ตรงไหน TP ก็อยู่ที่บริเวณ low ตรงนี้เป็น take profit อันที่ 1 แล้วก็ lower low ก็คือ take profit อันที่2ครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราอาจจะแบ่งปิดเป็น 50 50 ก็ได้ จริงๆ ก็ดูจากสถานการณ์ของกราฟก่อน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เซตอย่างง่ายเนี่ยก็คือปิด TP1 ที่ 50% แล้วก็ปิด TP2 ที่อีก 50% ที่เหลือ และนี่คือรูปแบบมาตรฐานในการเทรดระบบ QM นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะมือเก่าอาจจะเคยใช้มาก่อนแล้วว่าเฮ้ย QM อ่ะบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมว่านะ บางครั้งราคามันทำ high low higher high lower low ก็จริง แต่ตอนมันม้วนกลับมาเนี่ยครับมันเบรกแล้วมันก็ขึ้นไป แล้วมันก็ทะลุไปถึง SL ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย QM เนี่ยครับมันมีความลับของมันอยู่นะ มันมีความลับของมันอยู่นะแต่ก่อนไปถึงความลับเนี่ยขอสรุปนิดนึงก่อนนะ QM นะหรือว่า QMR เนี่ยก็คือรูปแบบ pattern การกลับตัวที่ง่ายต่อการเทรดแล้วก็ทำกำไรได้เยอะ รูปแบบของกราฟก็คือทำ high low higher high lower low แล้วก็เข้าที่จุดนี้นะครับจำง่ายๆแบบนี้ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยให้คิดถึงว่ามันเป็นเหมือนหูแมวครับที่มันไม่เท่ากันแบบนี้เห็นปะแบบนี้เป็นหูแมวแบบนี้นะฮะโอเค แล้วก็เข้านะครับที่จุด QM level ตรงนี้นะครับ โดยแบ่งปิดเป็น TP1 และ TP2 ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ มันมีความลับอยู่ตรงที่เวลาที่เราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้หลายคนเนี่ยอาจจะเห็น pattern นี้ปุ๊บ เฮ้ย QM นี่หว่ากูจัดเลย ทีนี้เกิดอะไรขึ้นก็ราคาอาจจะเบรกขึ้นไปนะครับ ไปโดน SL เรา ทีนี้เราจะสามารถทำให้มันแม่นยำขึ้น แล้วก็มี win rate ที่มากขึ้นได้ จากการที่เราต้อง confirm ก่อนว่าณจุด QM ตรงนี้ QM level ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมบริเวณเส้นนี้นะเขามีสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าลองมาดูกันครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยเราจะต้อง confirm กันครับ เช็คให้แน่ใจก่อนว่าบริเวณ QM level เนี่ยตรงเนี้ยเส้นเนี้ยณจุดตรงที่เขาทิ้งตัวลงมาตรงนี้ครับนะการทิ้งตัวอย่างรุนแรงตรงเนี้ยเขาจะมีสัญญาณบางอย่างครับที่จะทำให้เราเนี่ยชนะได้มากขึ้น อันแรกก็คือมี drop base drop หรือเปล่า drop base drop ก็คือ supply zone นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว ใครที่ไม่รู้จัก drop base drop เนี่ยให้เข้าไปดูคลิปแรกของผมเลยนะครับ อันที่ 2 มี king หรือเปล่า อ่ะ king ตรงนี้ยังไม่ได้สอน แต่เดี๋ยวจะสอนนะครับ แล้วก็จะทำคลิปให้ว่ามันคืออะไร แล้วก็อันต่อมาครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยมี bearish engulfing หรือเปล่า คือ price action กับตัวฝั่ง sell นะครับ ถ้าเกิดว่ามี bearish engulfing ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ทำคลิปให้นะ แต่ไป search ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมอธิบายตัวของ bearish engulfing ให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาดูตรงนี้แล้วผมยังไม่ทำคลิปให้ ไป search ดูก่อนว่า bearish engulfing เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง โอเคนะครับ ถ้าเราเห็น drop base drop เห็น king นะครับ เห็นประเภทใดประเภทหนึ่งนะ หรือว่า bearish engulfing เนี่ย เราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ ได้อย่างสบายใจ โอเคไหม เพราะจะมีโอกาสในการชนะเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกราฟจริงกันนะ นี่เป็นตัวอย่างของ QM ในกราฟทอง time frame M30 นะครับ โดยผมเนี่ย mark QMR เอาไว้เนี่ยประมาณ 10 จุดด้วยกันนะ จะเน้นแต่อันที่สวยๆ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้น ซึ่ง 1 เดือนที่ผ่านมาเขาเกิด QMR เนี่ยอยู่ประมาณ 10 ครั้ง เท่าที่ผมนับได้นะ ตัวที่ผมวงเอาไว้เนี่ยก็คือ QMR ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันที่มันชัดๆ สัก 2 ตัวอย่างนะครับใน time frame M30 จริงๆ QM เนี่ยเราสามารถเทรดได้ทุก time frame เลย โอเคไหมครับ แต่ผมเนี่ยด้วยความที่เป็น day trade เนี่ยผมจะใช้ M30 นะ H1 H4 M15 ก็ยังเทรดได้เลย โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างแรกตรงนี้นี่นะครับ ให้ท่องแบบนี้เลยนะ 1 ก็คือกราฟทำ high แล้วก็ low จากนั้นทำอะไรครับ higher high สูงที่สุดนะ แล้วก็ทำ lower low ตรงนี้นะคีย์สำคัญก็คือมันทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรง โอเคไหมครับ ทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรง โป๊ะตรงนี้ โอเค จากนั้นเราจะได้จุดตรงนี้ครับ QMR QM หรือ QML ก็ได้แล้วแต่คุณจะเรียกแต่ผมจะเรียก QMR เพื่อให้ง่ายต่อการสอน pattern ต่อๆไปครับ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย QM เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ 6 pattern ที่เราสามารถทำกำไรได้เลยนะครับแบ่งเป็น 3 pattern ใหญ่ 6 pattern ย่อย อันนี้คือ QMR pattern แรกนะ ทีนี้นะครับพอลบตรงนี้ก่อน พอกราฟเขาทำราคาขึ้นมาเห็นไหมครับ ดูที่ QM level ของเราครับ นี่เห็นไหมครับปึ๊บกราฟตรงนี้เนี่ยนะครับทำไมครับทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรงเลย เห็นไหมนะครับ stop loss อยู่ตรงไหนครับ ก็คือเหนือ higher high ขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเทรดนะ TP ที่ 1 อยู่ตรงไหนจำได้ไหมครับ TP ที่ 1 ก็คืออยู่บริเวณตัวนี้ครับ low low ที่ 1 นะ แล้วก็ TP ที่ 2 ก็คืออยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรง lower low ตรงนี้บริเวณตรง lower low ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราหาจังหวะปิดดีๆ ในเทรดเนี้ยเราจะได้ RR ถึง 1 ต่อ 8โอเคไหมครับ 1 ต่อ 8 นะครับ ทีนี้เทรดนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าจังหวะที่เขาทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรงตรงนี้ เวลาที่เราจะเพิ่ม win rate ของ QM จำได้ไหมครับ มีอะไรบ้าง อันที่ 1 ก็คือมีตัวของ drop base drop ใช่ไหมนะครับ นี่ฮะ drop base drop อยู่ตรงนี้เห็นไหม drop base drop เห็นไหมครับ นี่มีจุด confirm อันที่ 1 นะครับ drop base drop ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาอยู่ใกล้บริเวณกับจุด QM ของเรานะครับเขาอยู่ใกล้บริเวณจุด QM ของเรานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเราเทรดอยู่หน้างานจริง เราอาจจะแบ่งเข้าตรงนี้ไม้หนึ่งก็ได้ เห็นไหมครับ เข้าตรงนี้ไม้หนึ่งนะ แล้วก็ไปเข้าที่จุด QM เนี่ยอีกไม้หนึ่ง นี่คือ drop base drop นะครับ อันนี้คือจุด confirm ที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเทรดนี้เราจะชนะนะครับ อันที่ 2 เลยก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมีแท่งเทียนนะครับ นี่นะ มีแท่งเทียนอะไรครับ นี่ bearish engulfing ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการยืนยันได้ว่ามีแรงขายเยอะนะครับ สามารถที่จะส่งราคาดันกลับไปได้ โอเค เมื่อเห็นเทรดแบบนี้แล้วเราก็มั่นใจแล้วนะครับว่าเทรดนี้มีอัตราการชนะที่สูง แล้วก็เข้าออเดอร์ไป แล้วก็ราคาก็ทิ้งลงมา อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 นะ ตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างที่ 2 อยู่ใกล้ๆกันเลยครับเทรดอันที่ 1 แล้วมาเทรดอันที่ 2 ได้ด้วย ลบก่อน ตัวอย่างที่2นะครับ กราฟทำ high low higher high ทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรงทำ lower low เห็นไหมครับทำ lower low ทีนี้เมื่อกราฟกลับเข้าไปนะครับที่จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับที่เส้น QMR ของเรา เราก็ทำการออกออเดอร์ stop loss อยู่ข้างบน TP อยู่ข้างล่างนะครับแบ่งเป็น TP 1 ที่ low นี้ TP 2 ที่ low นี้ก็ได้ โอเคไหมครับ ทีนี้จังหวะที่กราฟกลับเข้ามาบริเวณนี้ครับ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า QM pattern ตรงนี้ของเราเนี่ยจะชนะถูกต้องไหมครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยจุดที่เราจะยืนยันการเข้าเทรดเนี่ย นะครับ บริเวณเส้นเนี้ยกรอบเส้น QM ตรงเนี้ยต้องมีอะไรนะครับ 3 อย่างใช่ไหม drop base drop ถูกไหมครับ มี king อันที่ 2 ก็คือเป็น engulfing นะครับ เป็น bearish engulfing นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบริเวณกรอบเนี้ยนะครับ ชัดมาก มีทุกอย่างครบเลย เริ่มต้นตั้งแต่มี drop base drop เห็นไหมครับ drop base แล้วก็ drop ตรงนี้เนี่ยครับ บริเวณเนี้ยใกล้ๆกับจุด QM เนี่ย จริงๆเราแบ่งเข้าก็ได้นะครับ อันที่ 1 เข้าที่เส้นนี้ก็ได้ อันที่ 2 เข้าที่เส้นนี้ก็ได้ แล้วก็ SL อยู่บนนี้ อันต่อมา อันนี้ยืนยันเยอะมาก มี bearish inside bar นะครับ 2 แท่งนี้นะ แท่งแดง เห็นไหมครับ แท่งเขียวเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีแท่งแดงที่อยู่ข้างในแท่งเขียวเนี่ยเราเรียก bearish inside bar ลองไป search ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับ บริเวณ higher high ตรงเนี้ยก็มีอะไรครับ มี bearish engulfing อยู่ด้วย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ bearish engulfing นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมีการ confirm เยอะมากครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า king นะครับ king บริเวณที่ราคาเนี่ยเขาทิ้งลงไปนะครับ แล้วเขาไม่ทำไส้ออกมาเลยเนี่ย ตรงนี้เราจะเรียกว่า king นะครับ ซึ่งถ้าเรา search ลงไป ถ้าเราเนี่ยขยายลงไปเข้าไปลึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวของ drop base drop อยู่ด้วย ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มนะครับ ตรงตัว king เนี่ย อันนี้ผมขยายตรงเมื่อกี้นี้ให้ครับ ตรง king เมื่อกี้เนี่ย อันนี้คือ M5 นะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็น drop base drop อยู่ด้วยนะครับ เนี่ย drop base นะ drop ลงมา base แล้วก็ drop แล้วเทรดนี้นะเราก็ชนะ โอเคไหม1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวของ QM เนี่ยเยอะมากนะครับ นี่ก็ QM นะ QMR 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 นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ เยอะไปหมดเลย ซึ่ง pattern เนี้ยอย่างที่ผมบอกตอนแรกเป็น pattern ที่ผมรักมากนี่ก็ใช่ เพราะว่ามันทำเงินได้เยอะจริงๆ แล้วก็ง่ายต่อการดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นหน้า buy ก็แค่สลับกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมชอบเล่นฝั่ง sell มากกว่า เนื่องจากว่าตัวของการทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรงแบบนี้ ถ้าเป็นฝั่ง buy เนี่ยเขาก็จะต้องขึ้นไปอย่างรุนแรงเช่นกัน ซึ่ง pattern QM เนี่ยเวลาที่มันมีการทิ้งตัวนะครับกราฟทุกกราฟเลย เวลาที่เขาทิ้งตัวเขาจะทิ้งตัวแรงกว่าการขึ้น เพราะฉะนั้นอัตราที่เวลาเราจะชนะการเทรด QM เนี่ยมันคือฝั่ง sell ที่มากกว่า ฝั่ง buy ถามว่าชนะไหมก็ชนะแต่ว่าไม่มาก โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย pattern QMR เนี่ยผมจะเล่นฝั่ง sell มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่า ชุดฝั่ง buy ตรงไหนเนี่ยมันสวย ผมก็จะเข้าไปเล่นด้วย และนี่ก็คือความลับของ QUASUMODO REVERSAL PATTERN นะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อก็คือว่าลองไป back test ดู ลองไปเขียน pattern นี้ซ้ำๆนะครับ เอาปากกาหรือว่าดินสอเขียนใส่กระดาษดูแล้วก็จำ pattern นี้ให้ได้ พอเขียนไปสัก100รอบ พอคุณจำ pattern นี้ได้แล้ว แล้วคุณก็เอาไป back test ดูเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกๆ คู่เงินทองคำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเทรดอยู่ pattern นี้มันทำกำไรได้เยอะจริง ๆ แล้วผมก็รัก pattern นี้มาก แล้วก็ใช้ pattern นี้ในการเทรดบ่อยมาก แล้วผมก็อยากให้คุณได้กำไรเหมือนที่ผมได้เหมือนกัน และสำหรับใครที่มีคำถามก็ Comment ไว้ที่ใต้คลิปได้ แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยก็สามารถไปติดตามที่ Facebook แล้วก็ Inbox เข้าไปถามได้ และสุดท้ายขอให้เทรดเดอร์ทุกคนได้ทำกำไรแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ผม Korn Trade For Life ทำกำไรและใช้ชีวิต สวัสดีครับ